ทองเลนเป็นการภาวนาแบบทิเบตเช่นกัน ทองเลนแปลว่ารับแล้วก็ให้ หมายถึงการรับเอาความทุกข์ ของผู้ที่เรารัก หรือความทุกข์ของคนไข้ มาไว้ในตัวเรา พร้อมกันนั้นก็ให้ ความสุข ให้พลัง แห่งความมีชีวิตชีวา แก่คนไข้หรือคนที่เรารัก ทองเลนนั้นเป็นการเจริญเมตตาภาวนาอย่างหนึ่ง ที่อาศัยจินตนาการ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การแผ่เมตตา ด้วยคำพูดธรรมดา แต่เป็นการน้อมนึก ถึงผู้ที่เรารัก หรือคนไข้ และพร้อมที่จะแบ่งเบา เอาความทุกข์ความเจ็บปวดของเขา มาไว้ที่ตัวเรา ซึ่งจะทำเช่นนั้นได้ ก็ต้องมีความรักความเมตตาอย่างยิ่ง พร้อมที่จะ รับความทุกข์ของเขา ไม่เพียงแต่จะ แผ่ความปรารถนาดี หรือความสุข ให้แก่เขาเหล่านั้นเท่านั้น ในการ ภาวนาแบบทองเลน เราอาจจะภาวนา อยู่ ข้างเตียงผู้ป่วย อยู่ต่อหน้าเขา หรืออาจจะอยู่คนละที่ก็ได้ ถ้าหากว่าอยู่คนละที่ ก็ให้เรานึกถึงตัวเขา เช่น นึกเห็นเขานอน อยู่ในห้อง อยู่บนเตียง อยู่ในโรงพยาบาล เสร็จแล้ว ก็ทำเป็นลำดับไป อย่างที่อาตมา จะได้แนะนำ โดยเริ่มจาก การทำใจให้สงบ ที่จะแนะนำ นับแต่ตอนนี้ไป ขอให้ทำใจสงบ รับรู้ถึงลมหายใจเข้าและออก วางความคิดนึกต่างๆเอาไว้ชั่วคราว หายใจเข้า รู้สึกถึงความสดชื่น หายใจออก รู้สึกถึงความผ่อนคลาย หายใจเข้า สดชื่น หายใจออก ผ่อนคลาย ขอให้น้อมนำความเมตตากรุณา มาสู่ใจเรา เพื่อเปิดใจ รับความทุกข์ และแบ่งปันความสุข ให้แก่ผู้ที่เรารัก ขอให้นึกถึงพระพุทธองค์ พระโพธิสัตว์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงเปี่ยม ด้วยเมตตา และกรุณาอันยิ่งใหญ่ ขอให้พระองค์ทรงบันดาล ให้เมตตากรุณาในใจเรา ได้เบ่งบาน เพื่อที่เราจะพร้อมแบ่งเบาความทุกข์ ของสรรพชีวิต โดยไม่ผลักไส บัดนี้ ขอให้นึกเห็นภาพของคนไข้ ที่กำลังนอนบนเตียงเบื้องหน้าเรา รับรู้ถึงความทุกข์ ความเจ็บปวด ตลอดจนความวิตกกังวล ความกลัว และความหม่นหมอง ที่กำลังเกิดขึ้นกับเขา ภายในใจนั้น ขอให้ทอดสายตาไปยังร่างกายของเขา เริ่มจากศีรษะของเขา ลงมาที่หน้าอก ลำตัว จนถึงขาและเท้าของเขา ขอให้เราเปิดใจ พร้อมรับเอาความทุกข์ความเจ็บปวด ของเขา ทีนี้ให้จินตนาการว่า ความทุกข์ยากทั้งมวลของเขา ผนึกรวมกัน เป็นกลุ่มควัน สีดำคล้ำ กลุ่มควันที่สกปรกและร้อนเผา ผุดขึ้นมาจากร่างกายของเขา เกาะกลุ่มกันเป็นสาย เคลื่อนเข้ามาที่ตัวเรา หายใจเข้า ขอให้น้อมรับกลุ่มควันแห่งความทุกข์ มาไว้ที่กลางใจเรา โดยไม่ผลักไสต่อต้าน กลุ่มควันสีดำ กำลังเคลื่อนเข้ามาสู่กลางใจเรา และค่อยๆทำลายความหลงไหลในตัวตนทีละน้อยทีละน้อย เป็นการชำระล้าง อกุศลกรรมทุกอย่างออกไปจากใจเรา ความหลงไหลติดยึด ในตัวตน มาลายหายไป บัดนี้ โพธิจิต ที่เคยถูกห่อหุ้มเอาไว้ ได้เปิดเผยอย่างสมบูรณ์ เปล่งประกายสว่างไสว อยู่กลางใจ และเปลี่ยนกลุ่มควันสีดำ ให้กลายเป็น ลำแสงแห่งความสุข ความมีชีวิตชีวา และความเบิกบาน ขณะที่หายใจเข้า ให้จินตนาการว่า เรากำลังเปล่งรังสีนวลใสแห่งความสุข และความปิติ แผ่ไปยังผู้ป่วย ที่กำลังนอนอยู่เบื้องหน้า รัศมีนวลใสนั้น ได้โอบคลุม ร่างทั้งร่างของเขา เอาไว้ หายใจเข้า รับเอากลุ่มควันสีดำ มาไว้ที่กลางใจ หายใจออก โพธิจิตอันสว่างไสว เปลี่ยนควันสีดำ ให้กลายเป็นรัศมีนวลใส แผ่กลับไป ยังร่างผู้ป่วย นำความสุข ความมีชีวิตชีวา และกำลังวังชา ให้แก่เขา ในจินตนาการ รัศมีนวลใส ได้แผ่ซ่าน ไปทั่วสารพางกาย สัมผัสทุกอนู ทุกเม็ดเลือด ทุกเซลล์ในร่างกายของเขา สมานแผลภายใน ขจัดเนื้อร้าย และสารพิษ ออกไป จากร่างกาย ขจัดปัดเป่าสิ่งแปลกปลอม ที่ทำให้อวัยวะต่างๆข้องขัดและเจ็บป่วย ในขณะเดียวกัน รัศมีนวลใส ยังเยียวยาจิตใจของเขา บรรเทาความเศร้าหมอง หวาดหวั่น กังวล และความทุกข์ทั้งมวล เปรียบเสมือนแสงทิพย์ ที่ชำระอกุศลทั้งมวล ออกไปจากใจ เกิดความรู้สึก โปร่งเบา ผ่องแผ้ว แช่มชื่น กลุ่มควันสีดำ ค่อยๆเจือจางลง ส่วนรัศมีนวลใส ยังคงแผ่ออกมาจากกลางใจ อย่างต่อเนื่อง คงเหลือแต่ลำแสงสีขาว ที่ยังเยียวยาร่างกาย และจิตใจของเขา ในจินตนาการ พลังชีวิตได้กลับคืนสู่คนไข้ ขณะที่รัศมีนวลใส ค่อยๆเลือนหายไป คนไข้กลับมีชีวิตชีวา มีกำลังวังชาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ใบหน้ามีน้ำมีนวล ผิวพรรณผ่องใส บรรยากาศในห้องที่หม่นหมอง เริ่มสว่างไสว เขาเริ่มยิ้มแย้ม และรู้สึกแช่มชื่นเบิกบาน หายใจเข้าสดชื่น หายใจออกผ่อนคลาย